เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนใช้แอปแต่งรูปหน้าปก YouTube นะครับ นี่เลยแอป Pics Art นะครับ นี่เลยนะครับ แอปที่พี่จะมาสอนก็คือแอป Pics Art นะครับ นี่ โอเคครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เรา ดาวน์โหลดไว้เลยนะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะทำหน้าปกก็ให้กด บวกตรงนี้ได้เลยนะครับ อยากได้หน้าปกแบบไหน อยากได้เป็นสีก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ มันจะมีสีให้เลือกอยู่นะครับพี่ แล้วสำหรับใครที่อยากได้เป็นแบบอื่นนะครับ ให้เลื่อนขึ้นมาที่รูป แว่นขยายนะครับ กดค้นหาได้เลยครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับ นี่ครับ สมมุติพี่อยากจะเอาช้าง มันก็พิมพ์เลยครับช้าง มันก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับสำหรับทำหน้าปก YouTube ได้เลยนะครับ มีมากมายนะครับให้เลือก โอเค สมมุติพี่อยากจะเอารูปนี้นะครับ พี่ก็กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้น้องๆกดที่เครื่องมือนะครับ แล้วก็กดที่ตัดรูปนะครับ นี่ก็กดที่ 16:9 นี่นะครับ หน้าปก YouTube ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ กดติ๊กถูกได้เลย ทีนี้ก็น้องๆใส่ข้อความตามที่ต้องการเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าอยากให้พี่ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ